รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้าวันนี้ เรายังคงมีสารธรรมล้ำค่าที่จะช่วยให้กายไม่วิปริต จิตไม่วิปลาสมาให้รับชมกันต่อ โดยท่านเจ้าคุณพระสุธีวชิรปฏิภาณผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กรุงเทพ และตอนนี้ท่านก็พร้อมรอเราอยู่แล้ว ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
บ้านเราชนบทสมัยก่อนบางบ้านเรือนสองชั้นยังไม่ได้ ล้อมบ้านฝาบ้านยังทำไม่เสร็จเขาก็เอาม่านท่านไปกั้นไว้ ให้พระนั่งเจริญพระพุทธมนต์บนบ้านเพราะโบราณต่างจังหวัดเขาถือว่าพระมาต้องให้ขึ้นบ้าน ขึ้นไปนั่งบนบ้านท่าน พระเก้ารูปนั่งไปนั่งไปนั่งไปคุณโยมหายไปรูปหนึ่ง โยมเจ้าภาพนึกว่าพระรูปนี้เหาะได้สิท่าน ที่ไหนโยมนอนหมอบอยู่ชั้นสองเพราะว่ามันไม่มีฝาบ้านท่านพิงม่านตุ๊บลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ โบราณท่านจึงกล่าวว่าบางครั้งบางทีถ้าเราเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มีอิทธิฤทธิ์ต่างๆเนี่ย ก็ต้องใช้ทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกที่ควร ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อเลยหรือไม่ใช่ว่าเราจะไม่ยกย่องเลยแต่ก็เป็นไปเพื่อให้ถูกต้องถูกทำ นี่ทิฏฐิวิปลาส ข้อที่สามนิยมสำคัญมากเพราะ ข้อนี้ทำให้ทั้งสองข้อเนี่ยมีพลังคือจิตวิปลาส สัญญาความหมายรู้คาดเคลื่อนทิฏฐิความเห็นไม่ตรงไปตาม สิ่งที่ควรจะถูกต้องคองธรรมแต่ถ้าจิตวิปลาสนี่ท่าน มีลักษณะอาการได้สี่อย่าง หนึ่ง เห็นความไม่เที่ยงว่าเที่ยง ช่วงประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ แปด สี่สิบเก้า อาตมาไปเทศงานพระราชทานเพลิงศพ ที่จังหวัดปราจีนบุรี ไปก่อนเวลาก็ขับรถไปไหว้พระตามวัดต่างๆอำเภอนาดีนะท่านที่ลงจากเขาใหญ่ ไปเจอวัดหนึ่ง ซุ้มประตูทางเข้าวัดเป็นหอนาฬิกา ถ้าซุ้มประตูในกรุงเทพก็เป็นไปตามสถาปัตยกรรมพุทธศิลป์ต่างๆแต่ที่วัดนั้นเป็นหอนาฬิกา อาตมาก็คิดในใจเออดีเนาะคนสัญจรไปสัญจรมาก็ได้มองนาฬิกาไปด้วย ไม่ต้อง ห่วงเวลาว่าเวลานั้นเวลานี้เท่าไหร่ แต่อาตมาไปถึงเกือบจะบ่ายสองโมงแต่นาฬิกายัง สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า อาตมาก็คิดในใจเออหลวงพ่อท่านคงจะลืมหรือว่าลูกศิษย์คงจะไม่ได้เปลี่ยนถ่านหรือนาฬิกาคงจะเสีย ตามธรรมเนียมพระเมื่อไปถึงก็ ไปมาราไหว้ท่าน ไปถึงก็ไปกราบถวายสักการะหลวงพ่อเจ้าวาดตามธรรมเนียมคณะสงฆ์ ในขณะช่วงรอจะเทศก็เลยสนทนาธรรมคุยกับหลวงพ่อถามที่มาที่ไปไปยังไงมายังไง อาตมาก็เลยเข้าไปใกล้ๆแล้วก็กระซิบเรียนหลวงพ่อว่า ถ่านนาฬิกาน่าจะหมดหลวงพ่อหน้าวัด หลวงพ่อก็ยิ้มแล้วก็ไม่พูดนะ พระต่างจังหวัดที่ท่านยิ้มเก่งไม่ค่อยพูด แต่ก่อนอาตมาจะลุกออกไปเทศที่ศาลาท่าน หลวงพ่อท่านกวักมือแล้วก็เข้าไปใกล้ๆกระซิบข้างๆหูอาตมา นาฬิกาไม่ได้เสียหรอก แต่ท่านมหานี่แหละ อาจจะวิปลาสว่างั้น อาตมาคิดในใจเออทำไมหลวงพ่อว่าเราวิปลาสเนาะ อาตมาก็เลยเรียนถามท่านว่าทำไมวิปลาสท่าน ก็มีอยู่ไม่กี่คนหรอกที่สังเกตนาฬิกา ผมสร้างมาหลายปีแล้ว มหานี่เป็นอีกรูปหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งที่ถามว่านาฬิกาเสียหรือเปล่า แต่คนแถวย่านนี้ทั้งหมู่บ้านเขารู้หมดแหละ ว่านาฬิกาที่หน้าวัดผมมันไม่เดิน มันอยู่ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า อย่างนั้นแหละ เพราะผมกำลังจะบอกชาวบ้านว่าชีวิตไม่มีเที่ยง มีแค่ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า อาตมาเลยวิปลาสไปเลยวันนั้นท่าน แกบอกเออท่านนี่แหละน่าจะวิปลาสคิดไปเรื่อยว่านาฬิกามันเสียว่างั้น ท่านควรจะรู้ว่า ของมันไม่เที่ยงว่างั้น ทุกอย่างมันไม่เที่ยงว่างั้น อาตมาคิดในใจเออธรรมะของพระภูธรในท่าน บางครั้งคมชัดกว่าพระนครบาลนะ เออพระภูธรเขาบอก สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า ท่านเพราะมันไม่เที่ยงท่าน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอาตมาได้ข้อคิดหนึ่งอย่างว่า บางครั้งบางทีไอ้จิตที่เราคิดว่ามันไม่ถูกมัน ไม่งามในท่านมันเป็นธรรมะ นี่อาการขั้นที่หนึ่งของคนที่วิปลาสคือความไม่เที่ยงว่าเที่ยง เช่นพระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่า อนิจจังทุกขังอนัตตานี่ท่าน แต่เวลามีใครที่เรารักมีใครที่เราเคารพเขาสูญเสียชีวิตเราได้ยินข่าวเราก็จะภาวนาหรือว่าลำพันภายในใจว่าไม่น่า ไม่น่า แต่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่าไม่แน่ ไม่แน่ อ้าวคุณโยมพี่ถ้าวันนี้มีคนต้องไปหนึ่งคน ระหว่างโยมกับอาตมาโยมจะให้ใครไปก่อน เสียงหัวเราะโยมคือชะตากรรมของพระเลยโยมดูท่านนะ มันก็ไม่แน่ใช่ไหมท่าน ก็คนนอนอยู่โรงพยาบาลสามเดือนห้าเดือน ไม่เป็นอะไรแต่คนไปเยี่ยมเผาไปแล้วก็มีนะท่านนะ เออมันก็ไม่แน่ใช่ไหมท่านเออเป็นอย่างนั้นนี่แหละคนโยมสัญญาข้อที่หนึ่งคือ คนจะวิปลาสเห็นสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง ข้อที่สองเห็นสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข พระพุทธเจ้าเคยทรมานกายใช่ไหมท่าน อดอาหารกั้นลมหายใจเอาลิ้นดันเพดาน เพดานปากนะท่านไม่ใช่เพดานห้องประชุมนี่นะท่านนะ กดอาหารเพราะท่านคิดว่าไอ้สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่มันจะทำให้บรรลุได้ใช่ไหมท่าน สุดท้ายท่านก็มาได้ธรรมะกับพระองค์เองเป็นปัจจตังว่าสุดท้ายไอ้สิ่งที่มันเป็นทุกข์เนี่ย เราก็ควรมองว่าเป็นทุกข์ใช่ไหมท่านไม่ใช่มองว่าเป็นสุขใช่ไหมท่าน เพราะสิ่งที่มันเป็นทุกข์นี่ท่าน พระพุทธศาสนาเนี่ย มีเสน่ห์ที่ชัดเจนเป็นอัตลักษณ์คือการดับทุกข์ ทุกข์กับการดับทุกข์จึงเป็น คัมภีร์ทองอันสำคัญของพระพุทธศาสนา เพราะพระพุทธเจ้าให้มองทุกข์ว่าเป็นทุกข์และก็หาเหตุแห่งการดับทุกข์ให้ได้ ถ้ามองทุกข์ว่าเป็นสุขนี่ท่าน เป็นอาการของจิตที่วิปลาส ประการที่สามเป็นประการที่สำคัญไม่น้อยกว่ากันคือ มองเห็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนว่ามีตัวตน ที่หลวงพ่อพุทธทาสเขียนเรื่องตัวกูของกูนี่ท่านได้นำมาขยายต่ออยู่หลายวาระนี่ มองเห็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนว่ามีตัวตนในท่านสิ่งนี้แหละท่านเป็นอาการของจิตวิปลาสประการหนึ่ง เช่นมองเห็นว่า สิ่งนี้เป็นของฉันสิ่งนี้เป็นของฉันสิ่งนี้เป็นของฉัน ถ้าเรามองทุกสิ่งเป็นสิ่งชั่วคราวในท่าน ใจเราจะสบายมากขึ้น ร่างกายก็เป็นเหมือนบ้านเช่า วันหนึ่งเรามาอาศัยวันหนึ่งเราก็จากไปวันหนึ่งเราก็ทิ้งร่างไปใช่ไหมท่านก็เป็นเหมือนบ้านเช่า แต่ตอนที่เราอยู่บ้านเช่าเนี่ยเราจะอยู่แบบเจ้าของบ้านหรืออยู่แบบผู้อาศัยใช่ไหมท่านหรืออยู่แบบผู้เช่า ถ้าอยู่แบบเจ้าของบ้านเราก็จะรักษาร่างกายเราดี ถ้าเราอยู่แบบผู้อาศัยหรือผู้เช่าเราจะทำร้ายร่างกายเราได้เป็นอย่างนั้นท่านมองเห็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนว่ามีตัวตนเป็นอัตตาหลวงพ่อพุทธทาสจึงว่าตัวกูของกูนี่ท่านถ้าฆ่าเสียลงได้เนี่ยใจเราก็สบาย ประการสุดท้ายมองเห็นสิ่งที่ไม่งามว่างาม มองเห็นสิ่งที่ไม่งามว่างามหมายความว่า เห็นสิ่งที่คนหนึ่งคนใดทำในทางที่ไม่ควรในทางที่ไม่ถูกนี่ แล้วเห็นสิ่งนั้นว่างามว่าควรทำเช่น ลูกชายไปขโมยมะม่วงข้างบ้าน แล้วก็มาปอกทำน้ำปลาหวานอย่างดีเลย แม่กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆก็กินเข้าไปสองสามคำ แล้วก็ถามลูกว่าได้มะม่วงมาจากไหน ลูกชายก็ตอบทันทีว่าข้างบ้านนี่แหละแม่ แม่ก็ตอบทันทีว่าพรุ่งนี้เอามาอีกนะอร่อยดีว่างั้น ก็ไปส่งเสริมให้ลูกเป็นโจรใช่ไหมท่าน ไปเห็นสิ่งที่ไม่งามว่างามนี่ท่านภาษิตจีนจึงสอนว่าถ้าลูกเป็นโจรพ่อแม่มีส่วนในความเป็นโจรของลูกด้วย เป็นอย่างนั้นเป็นต้น ในทางพระพุทธศาสนาครั้งหนึ่ง อาตมาจำแม่น เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าวาดวัดปากน้ำท่านปรารภถึงคนที่จิตวิปลาสไว้ชัดเจนว่า พ่อตากับลูกเขยไม่ถูกกัน ทะเลาะกัน แล้วพ่อตาเนี่ยก็ไปบอกลูกสาวตัวเองว่า ถ้าไม่เลิกกับไอ้ผู้ชายคนเนี้ยฉันจะผูกคอตาย ลูกสาวก็คิดในใจพ่อทำไมไปเกลียดอะไรพี่เขาพี่เขาก็ฟันดินฟันหญ้าขยันทำมาหากิน หาเช้ากินค่ำโอ้โหสู้ชีวิตแล้วก็ไม่มีสิ่งเสีย สุรานารีกีฬาพนันอะไรต่างๆเขาก็ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวเช้ามาก็แบกจอบแบกเสียมเดินเข้าไร่ทำไร่ทำนา เย็นกลับมาก็มีปูมีปลาติดไม้ติดมือมา ทำไมพ่อจึงเกลียด ทำไมพ่อจึงไม่ยอมรับว่าเขาเป็นลูกชายคนหนึ่งทั้งๆที่พี่เขาก็ดี นานเข้านานเข้าพ่อตาคนนี้ท่าน ยื่นคำขาดกับลูกสาว ถ้าไม่เลิกกับมันแล้วก็ กูจะผูกคอตาย ลูกสาวนอนกินไม่ได้ร้องไห้อยู่หลายวัน แม่ก็สงสาร ก็เลยไปบอกว่าพี่อย่าเอาเป็นเอาตายอะไรกันเลย ลูกมันก็รักของมันพี่อาจจะไม่ชอบใจไม่ถูกชะตาแล้วก็มองว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งเถอะอย่าไปมองว่าเขาเป็นลูกเขยเลยก็ได้หรือจะไปมองว่าลูกมันหลงรักอะไรมากกว่าพี่ฉันแล้วก็เข้าใจดีว่า ลูกอาจจะไปแบ่งใจรักผู้ชายคนอื่นมากกว่าพี่ที่เป็นพ่อก็ได้ ไม่ต้องมายุ่งว่างั้น ถ้ามันไม่เลิกแล้วก็จะผูกคอตาย เย็นวันหนึ่งลูกสาวก็ไม่ตอบโต้อะไรพ่อพ่อก็คิดน้อยใจ มือขวาก็ถือเชือก มือซ้ายก็ถือตะเกียง เดินลงจากบ้านตะวันโพเพกำลังจะตกดิน เดินลงไปด้วยความโมโหเพราะจิตเริ่มวิปลาสแล้วเริ่มคิดเห็นไม่งามเริ่มคิดเห็นไม่ถูกรวมถึงสัญญาความหมายรู้ไม่กลัวตายแล้ว เดินถือไปจะผูกคอตาย เดินไปสวนกับลูกเขยอยู่กลางทุ่งนา ลูกเขยก็ถามว่าพ่อจะไปไหนมันมืดมันค่ำแล้วไม่ต้องมายุ่งหลบไป มึงกับกูต้องเดินคนละทางอย่ามาเดินทางเดียวกันมา ลูกเขยก็ไม่ตอบโต้ก็เอาจอบเอาเสียมวางไว้ แล้วก็จะเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะกราบขอโทษถ้าพ่อไม่สบายใจหรือผมทำอะไรผิดพลาดไปผมกราบขอโทษเถอะ ลูกเขยก็คุกเข่าจะกราบพ่อตา จังหวะที่จะกราบพ่อตาก็เดินเลยข้ามไปไม่รับไหว้ไม่รับกราบ เดินไปสักพักลูกเขยก็ตามไป พ่อจะไปไหนวะงั้น ก็เพราะมึงคนเดียวนี่แหละทำให้ลูกสาวกูนี่ปันใจไปรักมึงมากกว่ากูว่างั้น น้อยใจท่าน ลูกเขยก็ขอโทษและก็พูดประโยคหนึ่งว่าพ่อผมก็เป็น คนคนหนึ่งผมก็รักลูกพ่อเหมือนกัน ผมก็จะดูแลลูกพ่อให้ดีเหมือนที่พ่อรักพ่อห่วงนี่แหละ ไม่ต้องพูดหรอกไอ้คำพูดนะมันเป็นสำคัญเท่าการกระทำว่างั้น ลูกเขยก็คิดในใจเราก็ไม่เคยทำอะไรให้แฟนเราต้องหนักใจต้องทุกข์ใจทำไมพ่อเราพ่อตาเรามาเห็นเราเป็นคนไม่ดี ก็เลยถามพ่อประโยคหนึ่งว่าแล้วพ่อจะไปจริงนะ จริงสินี่เชือกอยู่นี่ไม่เห็นหรือไงเห็นเชือกเป็นปานกล้วยหรือไงว่างั้น พ่อตาก็เลย สะบัดใส่ว่าหลบไป ไม่ต้องมาห้ามกันละเราไม่ต้องควรอยู่ด้วยกันละ ลูกเขยก็ถามว่าเอาพ่อพ่อผูกคอตายนะพ่อตายไปมันจะมีอะไรดีขึ้นมาไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาสอนว่างั้น ลูกเขยก็เลยถามพ่อว่าเอาแล้วพ่อจุดตะเกียงมาทำไมวะ เออไอ้นี่ก็โง่ ข้างหน้านะมันงูเยอะกูก็กลัวตายนะว่างั้น แต่ตั้งแต่ลงมาจากบ้านยันเถียงกับลูกเขยนะท่านลืมตายนะ เพราะสัญญาวิปลาสไงท่านมันโมโหมันไปครอบงำไงท่าน เห็นว่าของไม่เที่ยงว่าเที่ยงเออเราต้องเอาให้เป็นให้ตายไปข้าง เราก็กลัวตายว่างั้น ลูกเขยก็เลยเห็นพ่อกลัวตายก็เลยบอกโอ้โหผมเดินมาเมื่อกี้นะงูเห่าตัวเบ้อเริ่มเลยนั่นวิ่งยังกับไม้กวาดวิ่งไปนั่นแม่โอ้กลับบ้านเถอะพ่อว่างั้น วางตะเกียงเฟี้ยงเชือกทิ้งได้ถึงบ้านก่อนลูกเขยท่านพ่อตา เพราะไอ้ช่วงนั้นมันโมโหมันก็เลยทำให้ใจไม่สบายใจเป็นทุกข์ ในทางพระพุทธศาสนาท่านจึงกล่าวว่า ทุกข์กับการดับทุกข์นี่แหละท่าน ถ้าเราสามารถรักษากายให้ปลอดภัยรักษาใจให้หนักแน่น ด้วยการที่เราวางใจให้ถูกที่ และสามารถบริหารจัดการอารมณ์ได้ กายก็ไม่วิปริตจิตก็ไม่วิปลาส บางคนเห็นงูเป็นเชือกนะเพราะอะไรคุณโยมสัญญาวิปลาสใช่ไหมท่าน บางคนเห็นหมาดีกว่าแม่นะท่านนะ เออสัญญาวิปลาสแต่น้องหมาเขาก็มีธรรมะมีคุณธรรมของเขาอยู่มีสิ่งที่เขาสร้างความน่ารักสร้างความน่าชังให้กับคนเลี้ยงได้อยู่ แต่จิตไม่วิปลาสนี่ท่าน ภาษาพระท่าน สรุปไว้ฟังง่ายๆว่าเสมือนเราเดินประคองหม้อน้ำมันเดือดและน้ำมันนั้นไม่กระเซ็นไม่ไปกระทบไม่ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนจากหม้อน้ำมันเดือดนั้น เป็นหลักในทางพระพุทธศาสนาว่าถ้าเราสามารถรักษาจิตได้ เราสามารถดูแลกายได้ กายก็ดูแลด้วยศีล วาจาก็ดูแลด้วยศีล แต่ว่าใจหรือจิตนี่ท่าน ต้องดูแลด้วยวิปัสสนา วิปัสสนาคือการที่เราสามารถที่จะเห็นแจ้งเห็นทุกข์และเราสามารถที่จะดับทุกข์ได้ด้วยการที่เราได้มีครูบาอาจารย์มีผู้ที่แนะนำเป็นเสมือนกัลยาณมิตรที่ทำให้เราท่านทั้งหลายสามารถดับทุกข์ได้ แล้วการดับทุกข์ก็มีหลายวิธีท่าน โดยพื้นฐาน การดับทุกข์ในทางพระพุทธศาสนาท่าน พระพุทธเจ้าก็ให้ใช้ความเพียร ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ท่าน ความเพียรพยายามก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราท่านทั้งหลายสามารถห่างไกลจากโควิดได้ ถ้าเราเพียรพยายามทำตามคำแนะนำของคณะแพทย์พยาบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราก็สามารถใช้ความเพียรนั่นแหละมาเสริมมาเติมมาเต็มให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้ ภาษาพระท่านใช้หลักธรรมประธานสี่ บาปใหม่ระวังไว้ไม่ให้เข้าบาปเก่าละไปไม่ให้เหลือ กุศลใหม่สร้างไว้ให้เหลือเฟือกุศลเก่ารักษาเพื่อให้เพิ่มพูน บาปใหม่ก็ระวังไว้ไม่ให้เข้าก็เหมือนเชื้อโรคใหม่นี่ ระลอกใหม่นี่เราก็ต้องระวังไว้ใช่ไหมท่านจะสายพันธุ์ไหนสายพันธุ์ใดจะมีสายพันธุ์ที่มันรุนแรงวัคซีนเอาอยู่ไม่อยู่ก็ต้องระวังไม่ให้มันเข้าใช่ไหมท่าน เชื้อโรคใหม่นี่บาปใหม่ระวังไว้ไม่ให้เข้าบาปเก่าก็ละไปไม่ให้เหลือ สิ่งที่มันทำให้ ก่อเกิดปัญหาอุปสรรคก็ลดน้อยถอยลงไปจนไม่เหลือกุศลใหม่สร้างไว้ให้เหลือเฟือ สิ่งใหม่ๆที่เป็นกุศลคือเป็นความดีความงามก็สร้างขึ้นไว้เติมขึ้นไว้ กุศลเก่าก็รักษาเพื่อให้เพิ่มพูน นี่ก็จึงเป็นธรรมะที่อาตมานำมาสนทนาธรรมกับญาติโยมว่ากายไม่วิปริตด้วยศีล ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเทพ ปฏิภาณวาทีท่านสรุปศีลไว้ชัดเจนว่าศีลเป็นแก้วมณีหลากสีแสงศีลเป็นกำแพงป้องกันชั่วศีลเป็นอาภรณ์ประดับตัวศีลป้องกันความเมามัวในอบาย ศีลเป็นดั่งเกสรที่พระมรแสวงหาศีลเป็นที่ศรัทธาของคนทั้งหลาย ศีลเป็นเสบียงครั้นเมื่อตายศีลเป็นทางสายเอกสู่พระนิพพาน สีเลนะสุขติงยันตินะท่านเรามีความสุขก็เพราะรักษาศีลสีเลนะโภคสัมปทาเรามีทรัพย์สามารถรักษาทรัพย์ได้ก็เพราะรักษาศีล สีเลนะนิพพุติงยันติเราสามารถถึงฝั่งแห่งความสงบเย็นเป็นประโยชน์ได้ก็เพราะรักษาศีลทำให้กายไม่วิปริต จิตไม่วิปลาสด้วยการใช้ประธานสี่ หนึ่งสังวรประธาน บาปใหม่ระวังไว้ไม่ให้เข้า สอง ข้อนี้สำคัญคืออนุรักขณาประธาน บาปเก่านี่ก็ต้องละไปด้วยปหานประธาน และก็สร้างภาวนาประธานให้เกิดขึ้น บาปใหม่ระวังไว้ไม่ให้เข้าคือสิ่งที่ต้องระวังเพราะสิ่งข้อนี้เป็นพื้นเป็นฐานเป็นบาป ทำให้เราท่านทั้งหลายเห็นว่าบาปใหม่ระวังไว้ไม่ให้เข้าในท่าน ทำให้เราท่านทั้งหลายปราศจากอาการของจิตไม่วิปลาสได้ บาปเก่าละไปไม่ให้เหลือปหานประธานตัดทิ้งไปลดละไป กุศลใหม่สร้างไว้ให้เหลือเฟือคือภาวนาประทาน กุศลเก่ารักษาเพื่อให้เพิ่มพูนคืออนุรักขณาประทานเป็นภาษาพระ ก็เป็นหลักคิดในทางพระพุทธศาสนาว่า ถ้าเรารักษากายรักษาใจ ให้เหมาะให้ควรก็ต้องไม่หลงกับคำชมแล้วก็ไม่จมกับคำด่า ถ้าเราไม่หลงกับคำชมเราก็สามารถรักษาใจกายของเราได้ ถ้าไม่จมกับคำด่าเราก็สามารถดับทุกข์เราได้ แต่มาได้ยินครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ประโยคหนึ่งน่าคิดว่า สมัยก่อนเด็กที่ไว้จุกไว้เปียในท่าน โบราณท่านเปรียบว่าเป็นเสมือนเขาพระสุเมรุนะ เป็นที่สถิตของเทวดานะ ที่ไว้จุกไว้เปียทำเป็นปมๆทำเป็นแหลมๆเนี่ยท่าน เพื่อให้เทวดาประจำตนเนี่ยรักษา มาก่อนสามวันดีสี่วันไข้เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ป่วยใช่ไหมท่าน เออโบราณเขาก็มีกุศโลบายว่า เราไม่สามารถรักษาจิตรักษาใจเราได้ก็ต้องอาศัยเทพประจำตัวเทวดาประจำตัวเนี่ยรักษา ก็เป็นคำสอนหนึ่งที่สามารถประยุกต์ได้ว่าบางครั้งบางทีคุณโยม เราไม่สามารถที่จะรักษากายใจเราได้ก็ต้องอาศัยผู้ที่มีความดีความงาม ช่วยกัน เหมือนคุณโยมจะทำบุญใหญ่ๆก็ต้องชุมนุมเทวดาใช่ไหมท่านเชิญท่านมาร่วมอนุโมทนากับเราด้วย เจริญพร
เป็นธรรมะที่เข้าใจง่ายและเชื่อว่าหลายท่านคงจะชอบนะคะช่วงหน้าเราจะพาทุกท่านเดินทางเข้าสู่มงคลข้อสุดท้ายของมงคลสามสิบแปดประการกันแล้วล่ะค่ะไปสดับพร้อมๆกันเลยนะคะในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ในหลักมงคลข้อหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้บอกว่า พุทธัสสโลกธัมเมหิจิตตังยสะนกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง อาตมาภาพคิดว่ามงคลข้อนี้ถือเป็นมงคลที่สำคัญมากสำหรับชีวิตคือบางทีญาติโยมหลายคนหลายท่านอาจจะคิดถึงมงคลข้ออื่นแต่ มงคลข้อที่มันใกล้ตัวเราที่สุดและเราต้องเผชิญกับมันอยู่ทุกวันนั่นก็คือการทำจิตของเราให้มันผ่องแผ้วให้มันเกษมให้มัน ห่างไกลจากความหดหู่เศร้าหมองในชีวิตของเราแต่ละคนที่อยู่ ที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องประสบอยู่ทุกวันนั่นก็คือหลักของโลกธรรมแปดพระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องโลกธรรมแปดก็คือธรรมะที่มันเป็นของคู่กันที่เราทุกคนไม่สามารถที่จะหลีกหนีมันได้เช่นมีมีสุขก็ต้องมีทุกข์มีนินทาก็ต้องมีสรรเสริญมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสิ่งเหล่านี้นั่นแหละเรียกว่าโลกธรรมแปดแต่สำหรับญาติโยมหลายคนบางคนบางท่านเวลาที่ ต้องเจอกับโลกธรรมแปดอาจจะไม่รักอาจจะไม่สามารถประคองใจของตนให้สามารถยอมรับกับธรรมะซึ่งมันเป็นของควบคู่กันเหล่านี้ได้เมื่อรักษาใจของตัวเองไม่ได้จิตมันก็เศร้าหมองหดหู่หรือบางคนอาจจะ เกิดความทุกข์ทางใจไปเลยก็ได้ฉะนั้นในหลักมงคลข้อหนึ่งอาตมาอยากให้ญาติโยม ทุกคนเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ชัดเจนเลยว่าการทำจิตของตนให้เกษมการรักษาจิตของตนเอาไว้ให้มันผ่องแผ้วให้มันไม่เศร้าหมองในเวลาที่ถูกโลกธรรมถูกต้องนั่นแหละนี่แหละเป็นมงคลสำหรับชีวิตข้อหนึ่งฉะนั้นถ้าอยาก ต้องการญาติโยมต้องการจะให้มีมงคลเกิดขึ้นกับตัวเองอาตมาภาพมองว่าวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือปฏิบัติตัวเองตามหลักที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนั่นก็คือพยายามที่จะรักษาหรือประคองจิตของตัวเองเอาไว้ให้มันมั่นคงให้มันแน่วแน่ ไม่เอ็นเอียงหรือว่าไม่หวั่นไหวไปตามโลกธรรมไม่ว่าตอนนี้เรากำลังจะประสบกับความทุกข์แค่ไหนก็ตามไม่ว่าเรากำลังจะถูกนินทาไม่ว่าเรากำลังจะเสื่อมจากยศเสื่อมจากลาภอะไรก็ตามพยายามรักษาจิตของตัวเองเอาไว้และมองว่าโลกธรรมเหล่านี้เนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นสิ่งที่มันจะต้องมีอยู่แน่นอนตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ชีวิตไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงโลกธรรมเหล่านี้เอาไว้ได้ฉะนั้นถ้าอยากได้มงคลนะโยมทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอกคือรักษาจิตให้เกษมเอาไว้รักษาจิตให้มีความแน่วแน่มั่นคงเมื่อถูกโลกธรรมถูกต้องเจริญพร
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและกำลังใจที่ทุกท่านมอบให้กับรายการของเราเสมอมาเรายังคงมีธรรมะล้ำค่ารอมอบให้ทุกท่านที่นี่ทุกสัปดาห์เช่นเคยขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขทุกคืนวันเลยนะคะสวัสดีค่ะ